ซีออยน้ำมันสกัดเย็น สี่ ชนิดจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง ขวดจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดสอง สี่สี่สี่ สองสองหนึ่งหนึ่ง อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะดูแล
จากตอนที่แล้วเราได้พูดคุยกับคุณรุตสุวรรณเสรีเกษม นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ และรองศาสตราจารย์ดรคล้ายอัปสรพงษ์รพีพร นักชีวเคมี ว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเลือดเราสามารถบ่งบอกสุขภาพของเราในอนาคตได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของโรคที่คนไทยป่วยกันมากที่สุด ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรได้บ้าง เราไปพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องของการตรวจพลาสมา ดี เอ็น เอ นะคะที่จะบ่งบอกได้ว่าร่างกายของเราเองเนี่ยนะคะจะเกิดโรคอะไรในอนาคต ซึ่งมันก็มีหลากหลายโรคมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้นกเคยพูดคุยกับคุณหมอดำรงนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้สรุปสั้นๆ เป็นตัวย่อของโรคแต่ละโรคนะคะ ว่าชื่อ Chaos นั่นเองค่ะ แต่ว่า Chaos มันคืออะไร แล้วมันเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวต้องถามพี่รุธเลยละกันนะคะ ว่ามันย่อมาจากอะไรโรคอะไรบ้างคะ
ทุกวันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยไปหาคุณหมอเนี่ยผมว่าเป็นแสนคนแล้ว
เยอะเนาะใช
เยอะมาก่ นะครับแล้วตอนนี้นะผู้ป่วยเนี่ยที่ผมคุยกับคุณหมอนะฮะ
ค่ะ
ตัวตัวแรกเลยเรียก Chaos Chaos ตัว
Chaos
C
ตัวสี่
C H A O S มีห้าตัว
อ
C ก็คือ cancer
๋อคือเป็นตัวย่ออือฮึ
cancer ก็คือมะเร็งนะครับเมื่อกี้เราคุยกับอาจารย์มะเร็งมาจากสองทางนะครับ
ค่ะ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากกรรมพันธุ์อีกสิบห้าอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากสิ่งแวดล้อมกับพฤติกรรมของเรา
ค่ะ
ตัวนี้น่ากลัวที่สุดนะฮะแล้วถ้าเราเป็นพันธุกรรมเสร็จ พฤติกรรมเราไม่ดีแน่นอนแน่นอนฮะอาจารย์ฮะ
เกิดขึ้นได้
สองแรงบวก
สองแรงบวกอาจารย์ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
แน่
ของปิ้งย่างทอดเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นมาตรงนี้ฮะอาจารย์ฮะ
มันจะมีสาร ที่มีโครงสร้างทางเคมีที่อาจจะไปเกาะ ดี เอ็น เอ แล้วทำให้ดี
ครับ
เอ็น เอ เกิดการกลายพันธุ์โซเมติกซึ่งแปลว่าจะทำให้เราป่วยเป็นมะเร็งได้
<laughs> อ๋อ ค่ะ
อืม
สารสำคัญตัวหนึ่งก็คือไนโตรซามีน
อ๋อ
ซึ่งพิสูจน์แล้วมันก็ไปเกาะที่ ดี เอ็น เอดี
อ๋อฮะ
เอ็น เอ ก็กลายพันธุ์
อ
ไอ้เจ้าสารตัวนี้มาจากไนโตรเจนนะฮะมาจากเนื้อสัตว์
ืม
มาจากเนื้อสัตว์ค่ะอ่าใช่
ใช่ไหมครับใน
ค่ะ
ใช่
อ๋อแล้วมาเกาะที่ ดี เอ็น เอครับ
ใช่เขาบอกว่าตรงที่กรอบๆหอมๆอร่อยๆดำๆนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ที่เราชอบกันเนี่ยนะคะ
อ๋อไอ
ที่เราชอบ
<laughs> ของโปรด
ของปิ้งย่างทอดทั้งหลายเลยใช่ไหมแต่ผมอ่านตำราเขาบอกว่ามีวิธีการในการช่วยมันในการดูแลมันนะฮะไนโตรซามีนเนี่ยมัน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 ไม่ชอบกระเทียม
ใช่ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
กระเทียมมันมีอะลิซินกับโอโฮอิน
อ
อ่า
มันไม่ชอบ
ื
อ่า
ม
แล้วไอ้ตัวไนโตรซามีนเนี่ยมันแพ้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
แพ้ไอ้ตัวโยเกิร์ตนะฮะธรรมชาติ
อ๋อ
โยเกิร์ตเนี่ยที่แบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันมันสามารถไปช่วยทำปฏิกิริยาให้ไนโตรซามีนเนี่ยมันกลายมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ค่ะค่ะ
อ๋
อ๋อก็ก็แปลว่าถ้าเรา
ได้
อ
กินเนื้อย่างเมื่อไหร่ปิ้งย่างเมื่อไหร่เราก็ต้องกินโยเกิร์ตกับกระเทียมอ๋อ
ก็ต้องกินโยเกิร์ต กับกระเทียม
ใช่ครับ
เออดีมากโอ้โหนี่วิถีวิถี
อ๋อ เหมือนเป็นทางแก้
ครับ
ธรรมชาติ
ครับเขาเลยบอกว่าคนเราเนี่ยทานเนื้อสัตว์ได้เนี่ยไม่เกินหนึ่งสำรับไพ่ต่อวัน
หนึ่งสำรับไพ่
หนึ่งสำรับไพ่ต่อวันเพราะว่า
อื ม
โครงสร้างอาจารย์ดูนะฮะสัตว์กินเนื้อกับสัตว์กินพืช
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันต่างกันสัตว์กินเนื้อเนี่ยอาจารย์สังเกตว่าจะมีตาตามันจะออกข้าง
ค่ะ ค่ะ
อือ
ค่ะ
ๆมันจะระวังภัยคอยหลบหลบภัยแต่
หือ ค่ะ
ค่ะ
สัตว์กินพืชเนี่ยตามจะเล็งศูนย์เล็งหน้าตรงกลางมันจ้องที่จะคุบเขา
ตรงกลางใช่
อืม
จัดการเขามนุษย์สัตว์กินเนื้อที่ตา
อ่าค่ะ
อ่าอันดับแรกนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่สัตว์พวกช้างม้าวัวควายอยู่ข้างๆหมดแล้วฟัน
อืม อ๋อ
ฟันเนี่ยเวลาขบบดบดพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่าช้างม้าวัวควายจะมีฟันแบบฟันซี่เล็กๆเรียวแล้ว
อ
อืม
ไม่ใช่บดื
ม
นะใช้บดแต่ถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อจะเป็นเขี้ยวขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อื
อืม
เป็นฟันแหลมๆเขี้ยวของมนุษย์มีเขี้ยวอยู่สี่เขี้ยวข้างบนข้างล่างแต่ข้างในโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นกินพืชหมด
ม ค่ะ อืม
มนุษย์เป็นสัตว์ที่กินระหว่างพืชกับสัตว์ด้วยกันนะครับแล้วดูระบบย่อยระบบย่อยของสัตว์กินพืชเนี่ย
ค่ะ
ไอตัว เอนไซม์ในการย่อย นะฮะเอนไซม์ในการย่อยตัวเนี้ยของกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะย่อยได้น้อยกว่าสัตว์กินเนื้อ สัตว์กินเนื้อเนี่ยกรดเกลือมันออกมาทิ้งเด่นโอ้โหยี่สิบเท่าสามสิบเท่าแต่สัตว์
ค่ะ
อืม
กินพืชเนี่ยมีไม่ถึงห้าเท่า
อือหือ
แล้วลำไส้ฮะ
อืม ค่ะ
ลำไส้ของสัตว์กินพืชเนี่ยมันจะยาวมาก
อ
ยาวประมาณหกอืย่างมนุษย์เราเนี่ยสัตว์
ม อืม
เหมือนเรา
เป็นสัตว์
ใช่
เลยเนาะ
กินพืชนะ
ใช่ใช่ใช่
ลำไส้ยาวมาก
หกเมตรครึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
หกเมตรครึ่ง
ค่ะ
ค่ะอืม
แต่สัตว์กินเนื้อเนี่ยประมาณเมตรครึ่งถึงสองสามเมตร
อ
โอ้สั้นื
เต็มนี้
ม
มากอืม
แล้วแต่ชนิดของสัตว์
ค่ะ
ค่ะ
สรุปได้ว่าว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสัตว์ระหว่างว่ากินเนื้อกับกินพืช
อืม
แต่หนักไปทางกินพืช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรากินกินเนื้อสัตว์เนี่ยได้เต็มที่เนี่ยไม่ให้เกินนะครับหนึ่งร้อยกรัมต่อวัน
ค่ะ
อ
อ๋
หรือหนึ่งสำรับืไพ่เท่านั้นนะฮะ
ม
อแล้วก็อย่าพยายามกินอันที่มันเป็นไม่ไหม้เกรียมๆลด
อืม
ใช่ครับ
บ้างก็ดีเหมือนกัน <laughs> อันนี้แค่โรคมะเร็งอย่างเดียวนะ
อ่า
นี่นะครับนี่เมื่อกี้ตัว C
คะแค่เป็นตัว C cancer มะเร็งอย่างเดียวเองนะ
เออค่ะ
C ตัวแรก
เออค่ะ
C ตัวที่สองก็ coronary heart disease โรคหัวใจ
ค่ะ อืม
โรคหัวใจมีอัตราการตายยังไงบ้างอะ
โอ้โรคหัวใจนะคะอัตราการตายตามนี้เลยค่ะค่ะเขาบอกว่ามีผู้ป่วยหนึ่งล้านสี่แสนคนค่ะแล้วก็มีอัตราการตายเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน คน หรือชั่วโมงละห้าคนแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีอย่างนี้ชั่วโมงละห้าคน
ชั่วโมงละห้าคนโอ้โหวันละร้อยกว่าคนนั่นน่ะตัว
ตัว H
ตัวต่อมาตัว H นะฮะ
ค่ะ
hypertension นะครับเป็นความดัน โลหิตสูงความดันโลหิตสูงแต่ความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้ามันเป็นตัวหนึ่งมันจะมีเขาเรียกโรคห้าพี่น้องตามมาติดๆความดันโลหิตสูงจะตามมาก็คือเบาหวานเห็นไหมฮะเบาหวาน
ค่ะ อืมก็อยู่เหมือนกัน อืมค่ะ ตามติดเลย
เบาหวานเสร็จก็พวกไขมันในเลือดเป็นโรคหัวใจเห็นไหมฮะเป็นโรคอ้วนแล้วก็โรคไตเขาเรียกโรคห้าพี่น้อง
ค่ะ อือหือ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยหรือคนทั่วโลกเป็นเนี่ยจะเป็นห้าตัวเนี้ยมาคล้องจองกันอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
Metabolic syndrome
โอ
ใช่ครับ metabolic syndrome
้ ค่ะแล้วก็ตามติดมาที่ตัว A ค่ะตัว A นี่ก็คือจะแบ่งเป็นสามอย่างเหมือนกันเป็นสามโรค
อัลไซเมอร์ที่เมื่อกี้อาจารย์คุยให้ฟังว่าสามารถตรวจได้นะฮะอัลไซเมอร์ตอนนี้น่าเป็นโรคที่ผมว่า
ค่ะ อือหือ
ทำให้คนรอบข้างนะเป็น
เดือดร้อน
เดือดร้อนหมดเลยไม่อยู่ที่อาหารแล้วก็
ค่ะ อ๋
อ่า
พันธุกรรมที่อาจารย์ว่านะครับ
อ ค่
อ่า
แต่อาหารนี่
ะ
จากเบาหวานเนี่ยประมาณเขาบอกว่าจากเบาหวานที่ทำให้เกิดอัลไซเมอร์ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
สูงมาก นะครับ
ค่ะ
แล้วตัว A ตัวที่สอง Adult Onset Diabetes นะครับ
อ่า อ่าซึ่งเป็นเบาหวานตอนอายุเยอะอะค่ะ
ค่ะ
อ่าพวกเราเอ่อเยอะมากเป็นเบาหวานตอนอายุเยอะอ่า
ครับ ตัวเบาหวานนี่น่ากลัวฮะอย่างอย่างย่าผมเนี่ย เป็นแผลที่นิ้วโป้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยตัดขาตัดขาจุดตรงนี้แล้วเสียชีวิต
คือตัดไปเรื่อยๆนะ
ตัดไปเรื่อยๆครับตัวเรื่องเรื่องนี้เกิดประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
มันลามไปทั่ว อืมค่ะ
แต่ปัจจุบันจริงๆมันรักษาได้นะครับมันไม่ได้อะไรที่มันซับซ้อนถึงขนาดนั้นนะฮะ
อือหือ
เบาหวานนี้เขาบอกแก้ได้ด้วยอาหารการกินเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับอาหารการกิน
ค่ะ
ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆกับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซี ออยล์
เออค่ะตัว
อ่า
O บ้างค่ะ
obesity โรคอ้วน
ค่ะ
ตอนนี้เป็นกันทั่วโลกครับ
ต้องรีบปิดต้องรีบปิดพุง
ทุกแห่งใช่
ครับแล้วมันเป็นเป็นเป็นผลให้เป็นโรคแบบโอ้โหโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความ
ปิดพุงด้วยเหมือน
ตามมาอ่า
ดันตามมาติดๆโรคไขมันในเลือด
ค่ะ เนาะมันตามมา
นะครับ
ตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งตัว
ค่ะ
S ค่ะ
โอ้โหตัวนี้ก็โรคฮิตเหมือนกันนะฮะสโตรกฮะ
สโตรกก็คือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดนั่นเองนะคะ
อืม เกิดเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่อ่าเลือดที่ไปเลี้ยงที่สมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อัมพฤกษ์
ค่ะอัมพฤกษ์
ใช่ไหมอาจารย์
อัมพาต
อัมพาตใช่ค่ะ
ถ้าเป็นที่หัวใจก็เป็นโรคหัวใจ
ก็เป็นอ่าใช่
อื
ครับ
ใช่
ม
ล่าสุดเนี่ย ใกล้ตัวฮะญาติญาติผมเองครับเป็นกันเยอะมากครับ
อือ
อายุอายุประมาณหกสิบเนี่ยผมใช้คำว่าตอนนี้สูงมากเพราะว่าทานน้ำมันกรดไขมันที่มันผิดๆนะฮะ
นะคะอย่างที่พี่รุธเคยพูดไว้เสมอว่าน้ำมันมีผลอย่างมากกับการเกิดโรคเคออสใช่ไหมคะ
โอ้โห เยอะมากเลยครับทุกวันนี้เราเราเห็นว่าจากสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะอาจารย์จากอากาศจากเคมีแต่เรามองข้ามไปเกือบทั้งหมดเลยว่าจริงๆอ่ะ
อืม
กรดไขมันเนี่ยมันอันตรายมากๆเลย และตอนนี้เนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยเขาแบบรณรงค์เรื่องนี้กันแบบจริงจังนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างอเมริกาฮะเกี่ยวเรื่อง trans fat ตอนนี้เนี่ยกฎหมายของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าอย.อเมริกาเนี่ยระบุ ห้ามมี trans fat อยู่ในอาหารห้ามเกินห้ามเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
อ
แต่ไอืตัว
ม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของทางอย.อเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าให้ตีเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาเลยลงไปใน
อืม
ข้างซอง
อ
อ
นะฮะ
ื
ื
ใน
ม
ม
ส่วนประกอบว่าให้ trans fat เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแล้วคือยังมี trans fat อยู่
อืม
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า เขาหมกเม็ดอยู่ฮะเรารับประทานพวกกรดไขมันได้เนี่ยไม่เกิน สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน แคลอรี่ก็คือ หกร้อย แคลอรี่
อือหือ
หกร้อยแคลอรี่มันก็เปรียบเปรียบ เป็นกรดไขมันเนี่ยเท่ากับประมาณสัก สี่ช้อนโต๊ะ
กรดไขมันสี่ช้อนโต๊ะ
สี่ช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะแต่ตัวไอตัว trans fat เนี่ย มันห้ามเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้ามเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกรดไขมันเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเรารับประทานอีกตัวกรดไขมัน trans fat เนี่ยไม่เกินครึ่งช้อนชา มันน้อยมากถ้าเราเอาตัวนี้มาทานเท่ากับว่าทานแค่สองชิ้นน่ะ เราได้ trans fat เกินต่อวันแล้ว
อ
ตอนนี้ทาง
อืม
ืม
สมาคมคุ้มครองผู้บริโภคของอเมริกันนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาออกมาประท้วงออกมายื่น
ค่ะ อืม
ให้อย.อเมริกันมาพิจารณากฎข้อนี้ใหม่
อือหือ
ตอนนี้ก็ตื่นตัวทั้งประเทศเลยนะครับ
อ
ค่ะ
เขาเรียกกรดไขมันตัวเนี้ย
ืม
trans fat หรือ hydrogenated ตัวนี้ว่าไขมันปีศาจ trans fat มันมีอยู่หลายชื่อ
ค่ะ
trans fat hydrogenated เนยขาวเนยขาวเขาเรียกชื่อหนึ่งว่า shortening
อ่าอันนี้ทำ <laughs> ทำกับพวกเบเกอรี่ต่างๆ
อ่า อ่า
คุ้นเคยมาก
อืมอืม
คุณเคยนะฮะ
<laughs> คุ้น
อืม
มาการีนมาการีน
เคยมาก โอ้โห ตัวร้ายมากเลยตัวนี้
นะครับมาการีนก็คือเนยเทียมเห็นไหม
ค่ะดัดแปลงมา
อืม
เนยเทียม
ให้มันเหมือนเนยสด
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ร้ายมันร้ายมากๆที่เรามองข้ามกันไปครีมเทียมฮะ
ครีมเทียมด้วยเหรอคะ
อืมอืม
ที่ผสมในในในพวกเครื่องดื่มทั้งหมดอะ
ชานมกาแ
อืม
ชากาแฟ
ฟ
ตัวนี้อันตรายมาก
อืม
อื
อาจารย์ผู้ที่ทาน
อ๋อ
ม
เข้าไปแล้วมันไปอุดตันหลอดเลือดทั้งหมดเลย
อ
ค่ะ
แล้วมันไปทำให้เกิดการเขาเรียกว่า
ืม
ออกซิเดชัน นะครับในในในผนังผนังผนังอ่าผนังหลอดเลือดนะครับในเนื้อเยื่อ
ค่ะ ค่ะผนังหลอดเลือดค่ะ ค่ะ
ทำให้เซลล์มันกลายพันธุ์อ่ะ
อืม
เป็นสารก่อมะเร็งดีๆนี่เองฮะ
อื
อ๋
เขา
ม
อ
เรียกเลยก็เลยตั้งชื่อมันว่าไขมันปีศาจเพราะว่าร่างกายเอาของพวกนี้ไปสร้างเป็นเนื้อเยื่อ
ค่ะ
นะฮะของของอ่าของเซลล์ของผนังเซลล์
ก็คือไปไปไปเกาะผนังเซลล์เอาไว้
อืม คือ มันเป็นตัวการสำหรับทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองแล้วก็ทั้งโรคมะเร็ง
ครับ
นะคะในกรณีของโรคหลอดเลือดเนี่ย
อือหือ
มันก็ไปเกาะตามหลอดเลือด
อืม
แล้วทำให้เกิดพลาคขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าถ้ามันแน่น เติบโตเป็นพลาคเติบโตขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็อุด
มัน เป็นพางนะฮะมัน
เกาะ
ตัน
จะที่มันไปทำปฏิกิริยากับผนังผนังหลอดเลือดใช่ไหมฮะมัน
เป็น อ่าฮะ
ใช่
จะเป็น foam cell ขึ้นมาก่อนนะครับเป็นเซลล์เขาเรียกเซลล์ฟองน้ำไปเกาะก่อน
ใช่ใช่ใช่ เออค่ะใช่
แล้วก็เกิด plaque ขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะอ่าอันนั้นก็จะมีเขาบอก
ครับ
trans fat ก็เป็นตัวการ
ค่ะ
ตัวหนึ่งนะคะ
อืมครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือว่า มันสามารถทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ได้ ถ้ามันเข้าไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ เกาะแล้วก็ไม่เราไม่ร่างกายเซลล์น่ะไม่ไม่สามารถกำจัดมันได้เนี่ยมันก็จะเกาะแล้วทำให้ ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์พอ ดีเอ็นเอ
ครับ
กลายพันธุ์ ถ้าซ่อมไม่สำเร็จ แล้วเซลล์พวกนี้มีโอกาสแบ่งตัวมันก็คือ somatic
โอ
ที่จะทำให้เกิดมะเร็ง้ต่อไป
อ๋
อ่า
มันมันเป็นตัวที่ทำให้เกิด
คือคือมันเป็นตัว
อ
มะเร็งแล้วก็ทำการการสืบสืบต่อของ
ต่อไป
ดี เอ็น เอ ก็เพี้ยนหมดสิฮะอาจารย์
ใช่ใช่ถ้าถ้าเราซ่อมไม่สำเร็จนะคะมันมันมันทำให้เกิดอ่าคือคือตรงนี้มันมีกลไกอยู่แต่ว่าเราไม่ลงรายละเอียดตรงนี้เอาเป็นว่ามันคือตัวการทั้งของ chaos อะค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ
ครับ
อ่ามันคือตัวการของ
ส่วนหนึ่งที่มันทำให้เกิด
chaos ใช่
และนี่ก็คือความร้ายกาจของไขมันปีศาจหรือ trans fat ที่เป็นสาเหตุของโรคเคออสค่ะ โดยเฉพาะทำให้เกิดพลักที่ไปอุดตันหลอดเลือด และทำให้เกิดโรคหลอดเลือด และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ในระดับเซลล์ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งรู้แบบนี้แล้วเราก็ควรหลีกเลี่ยงไขมัน trans fat ให้มากที่สุด ซึ่งยังมีไขมันอีกประเภทที่เป็นไขมันชนิดดีที่ทานแล้วไม่ทำให้เกิดโรค แต่จะเป็นไขมันประเภทไหน มาติดตามกันต่อในตอนต่อไปค่ะ
อาจารย์เคยมีงานวิจัยไหมครับว่าไขมันถ้ามันอุดตันนะมีอะไรที่ไปช่วยทำให้ไขมันที่อุดตันไปเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น
ในในเม็ดอาหารเสริมแล้วมีไขมันเป็นส่วนประกอบสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมันสามารถทำให้เกิดพาร์คพวกนี้มันเหมือนมันเหมือนถูกละลายออกไปมัน
ครับ
ค่ะ
เป็นไขมันด้วยกันแต่อันนี้เป็นไขมันดีที่เราใส่เข้าไปมันก็ไปจับไขมันไม่ดีหลุดออกไปจากพาร์คละลายออกไปใช่ไหมคะ
มันก็จะจับตัวกัน อืมค่ะค่ะ
ถ้าสกัดเย็นเนี่ยจะเป็นไขมันที่ดีถ้าผ่านขบวนการกรรมวิธีเนี่ยจะเป็นไขมันที่ไม่ดีน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นน้ำมันอิ่มตัวพิเศษที่สุดเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในโลกมันเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันสายกลางสูงมาก
ซีออยน้ำมันสกัดเย็น สี่ ชนิดจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง ขวดจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า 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 หรือ ศูนย์ แปด สอง สี่ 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 สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะดูแล